ผมห่างแล้วคนลงคนลงคนลงอ่ะ คือผมถือมันเนี่ยผมดักทางถือ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยจนแล้วเมื่อวานนี้ตอนใครเอารัฐบาลไทยไปเล่นก็ได้มันจะออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลย
อ่าได้
สวัสดีค่ะมาพบกับช่องรัชนี ชาแนลนะคะ อาจารย์ถูกเลขลาว เมื่อวันพุธที่ผ่านมาเนาะแล้วคลิปนี้แกก็จะแนะนำวิธีการซื้อเลขลาววันศุกร์ที่ 9 ให้ฟังค่ะ ไปรับชมนะ
บอกว่า ผมคิดในใจแม่ก็เลยสิผมก็เลยซื้อ100ตอนแรกว่าจะซื้อ1,000ถ้าซื้อ1,000จะได้โอ้900,000เลย อันนี้ก็สมมุติเรานะครับทีเนี้ย จังไหนจัง ทีนี้ผมนอนหลับเมื่อวานผมยอมรับเลยว่าตอนหวยลาวออกผมหลับแต่ว่าผมว่าจะซื้อ2ตัวด้วย38กับ68กับ62เพราะว่า63ออกไปแล้วแต่พอดีซื้อ2ตัว พี่เอ็กซ์พี่ชายผมก็เลยทักมาว่าเลขออก83กับ368พูดขึ้นมา ว้ายหลังผมก็ถ่ายคลิปลงกลุ่มเลย เห็นว่าผมห่างแล้วคนลงคนลงคนลงอ่ะ คือผมถือมันเนี่ย ผมก็ตกใจเลยว่าเอ้า เปิดดูแต่ว่าหมดลงทุนไป600 ได้มา90,000แต่ว่า2ตัวไม่ได้ซื้อโอ๊ย
ค่ะ
กดซื้อตอนตี 4ด้วย
โอ้
แน่นอนอาจารย์
คือผมดักทางถือ คือมันจะเป็นอย่างเงี้ยจนแล้วเมื่อวานนี้ตอนอัดที่ผมก็พูดอยู่ไงว่า
ค่ะ
ใครจะเอารัฐบาลไทยไปเล่นก็ได้มันจะออกอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยเมื่อวานอยู่ในทุกช่องน่าจะมีผมพูดหมด
อ่าได้ ได้ยินได้ยินอยู่ครับได้ยินอยู่ได้ยินอยู่
อาจารย์เว้าอยู่ค่ะ
แล้วทีเนี้ย มีดราม่าเพราะผมถือเลขแล้ว
ได้อยู่บ่เป็นหยัง
โอเคนะ
ได้อยู่
คือจะมีคนที่ไม่ชอบมาดราม่าบอกว่ามึงมโนมึงแฉทีนี้ลูกศิษย์ผมก็ไปปะทะคืนแฉได้ไงอาจารย์แกพูดอยู่มึงอย่ามโนมึงอย่ามโนทีเนี้ยผมก็เลยลงคลิปว่ามาฟังเอาเด้อล่ะที่ผมพูดนะ สุดท้ายคนคนนั้นก็ลบโพสต์ออกเห็นไหมทีนี้ก็ฝากไปถึงนะครับตอนนี้ก็คนด่าผมเยอะผมฝากอย่างนี้แล้วกันเป็นเรื่องสุดท้ายผมพูดในมุมเดียวถ้าชอบ ก็ดูถ้าไม่ชอบเรากดบล็อกเลยนะครับไม่ใช่ว่า บอกว่าก็มันขึ้นฟีดขึ้นฟีดเราก็บล็อกได้อันนี้ตามเม้นมากกว่า FC ผมอีกนะครับถ้ามีอะไรผมว่าถ้าไม่ชอบกันบล็อกไปเถอะนะครับเราไม่ต้องดูนะครับอาจารย์ก็ไม่ได้ไปทำอะไรให้
ไปเรื่อย
ผมเนี่ยก็ไม่ได้ไปยังให้เราบล็อกกันนะครับ
ๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
เราด่าแล้วถ้าด่าผมแล้วรวย ด่าได้เลยแต่ถ้าด่าแล้วชีวิตตัวเองก็ไม่ได้ดีขึ้นฉะนั้นเราบล็อกดีกว่าเพราะว่าตามดราม่าคือคนไม่ชอบเราเนี่ยต่อให้เราทำยังไงเขาก็หาเรื่องที่จะมาจับผิดเราอยู่ดี
ขยับขยับ
อืม
เหมือนเมื่อวานผมบอกว่าผมพูดผมก็เลยลงคลิปยืนยันอีกครั้งพอเห็นคลิปผม คนที่ด่าผมน่ะผมแค่ไม่ลบเม้นหรอกเห็นไหม ด่า ถ้าสะใจด่าถ้าไอาจารย์จอมแฉอะไรเงี้ยนะครับนี่แหละมนุษย์นะแต่ผมพูดนะแล้วผมก็ถูกด้วย
ค่ะ
แต่ผมโชว์ไม่ได้เฉยๆใช่ไหมล่ะถ้าโชว์ได้ผมโชว์ไปแล้ว
ค่ะ
อยากโชว์อยู่ดิลงกับมันโชว์ไม่ได้ไงแล้วก็ถูก พี่ เด็กเงินพี่ว่าจะบอกแอดมินทุกคน ที่เหมือนกันแล้วเมื่อวานเนี่ย
แก แกก็ว่าอยู่ตอนแรกแม่ว่าจะเอาสัก100อยู่เอาได้แค่50 บาท
ผมเอา100เลยตอนแรกผมจะเอา1,000ผมพูดเลยผมมีเงินเติมไหม10,000ก็จะเอาสัก1,000
โอ้
นะครับอันนี้สมมุติของเรานะแล้วก็เลยคิดว่าเนี่ย
โอ้ ตื่นเต้นเนาะ
วันศุกร์เนี่ย มันเหลือ62ที่ยังไม่ออก
เหลือตัวไหน
ผมก็จะวิ่ง62
มืออื่นมืออื่นมืออื่นพรุ่งนี้
62อันนี้ของผมนะ 62 แล้วก็3บางคนถูก4ตัวเขาเอาวินกันถูกเลขชุด4ตัวเลย
อ๋อ
คือจะ
ผมว่าทีนี้เหลือตัวหนึ่งที่มันบินก็น่าจะเป็น628
ค่ะ
อืม
เหลือ 628 426อะไรอย่างเงี้ย
628
เนี่ยผมคิดว่า
ค่ะ
อืม
มันน่าจะเป็น
แนวทางลาวกัน
มันน่าจะเป็น862ประมาณเนี้ยผมจะเล่นตัวเนี้ย
อ่า
ผมคิดว่าผมจะวินนี้ผมก็แล้วก็เหลือ62ก็จะเอาหวยให้ละเลน
ค่อยๆขยับไป
จนก็เลขที่ออกคุณละครับพี่น้อง
อันนี้อาจารย์จะ
แต่เมื่อวานก็โอ้โหดวงดีว่ะเนี่ยคนมัน
ต่อ ลาวใช่ไหมอาจารย์
เออลาวน่ะ
จะมีดวงอ่ะซื้อตัวเดียวมันก็ได้
มึงก็เบิ่งเลยนะ
อาจารย์ว่า
ต่อลาวเด้อพี่น้อง
แต่ถ้ามันไม่มีดวงซื้อไง
ให้แนวทาง
ถึงได้
มันก็ไม่ได้
เรา
กันเบิ่งกันของมาลงกัน
ใช่ไหมเมื่อวานผมซื้อแค่นี้เนี่ยบอกอยู่น้ำกันแล้วบ่ซื้อ
ไม่น่าแหละ
ผมซื้อแล้วครับผม
เสียดายเสียดายเสียดายพี่น้องบอกว่า
ไม่ได้
อาจารย์อยู่ว่าเขาซื้อเลขนี่แหละเพราะแต่ละ
เพราะว่า632ออกแล้วหรือว่าไอ้
ก็
มัน
ทักเขา
เพื่อเจ้า
ออกหมดแล้ว
คือบ่ซื้อวะ
บ่พลาดได้แหละเนาะ
พลาดอีกแล้ว
เขาคือมาเนี่ยบัดนี้ผมบ่พลาดเหมือนผมซื้อเหมือน600
เออ
ก็เทื่อ
สองงวดแล้ว
เนี่ยเจ้าว่าเจ้าสีซื้อเจ้าบ่ซื้อ คอยซื้อคอยโซ่แล้วบัดนี้
อ่า
เพราะว่าหยัง
<laughs>
ว่าที่ ดึงขึ้นยังน้อยบาดเจ็บงวดแปดแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยไม่ซื้อเดียว
เพราะว่าตอน 632ออกกันรุ่นยุคก็ไปทักก็บอกว่าไอ้ทักว่าเฮ้ยไอ้งวดหน้าเราต้องซื้อแล้วนะ
ค่ะ
บัดนี้เจ้าบ่ซื้อผมก็ซื้อแล้วครับ
อาจารย์ถูก
นี่คนลุกเลยนี่เหมือน 600ซื้อตัวเดียวเลย
โอ้
FC มีแต่คนถามเราจะขอเราอาจารย์
6 กับ 90,000 เฮ้ย
มันมีเด่นอยู่บอกพวกมันละไอ้เจ้าถือว่าเจ้าบอกอาจารย์ว่าที่ซื้อว่าที่ซื้อเจ้าก็มาซื้อ
เนี่ย
ผมซื้อแล้วผมไม่ใครซื้อของผมเนี่ย
เสียดายแทนเจ้าแล้วกัน เออ
ดีใจอยู่
ซื้อไม่เป็นจ้า
อาจารย์ย้ำตัวเลขหน่อยว่าเราจะให้ตัวไหน
บาท บาทนึงก็ได้บาทนึง
เล่นไม่เป็น
อาจารย์ย้ำให้หน่อยเด้อ FC ขอมาก่อนนะคะ FC ขอมาว่าขอเล่าเลยมื้อนี้ว่าสั่นนี่
ย้ำตัวที่เหลือครับ อ่า
เล่า
ค่ะ
เอาหวยไทยไปซื้อเลยครับเหลือ62ถ้าเลยออก
เหลือ 62
ฟังนะท่านผู้ชม
เหลือ 62ตัววินก็น่า
อาจารย์บอกว่าเหลือ
อะไรไม่พูดไก่แท้
จะเหลือ 628 กับ426ที่ผมจะเล่นนะนี่ความคิดส่วน
อ๋อ
28
อืม
ตัวผม
426
426
ครับ
นะครับ
กับ628ประมาณเนี้ยเล่น 6
อ่า
628
ประตูอันนี้สำหรับความคิดผมครับประมาณนั้น
ค่ะ อ่า
เนี่ย มันเหลือ62ขั้นออกครับนอกมันออกมาแล้ว63ก็มาแล้ว38ก็มาแล้ว68มาแล้วเหลือ62เอา
นั่น
ลองเบิ่งกันอ่ะแบบที่นี่เอา
อืม
ลองดูลอง
อ๋อ
ฟันธงนะคะท่านผู้ชม
ดูครับ ลองดูครับพี่น้อง
เหมือนผมแหละผมซื้อตัวเดียวแหละผมถูกเฉยแล้วเออว่ะได้เงินแสนขึ้น
สุดยอดเลยนะคะท่านผู้ชม
ตอนแรกว่าจะซื้อ 1,000ใช้กี่ทีอยู่พี่น้อง
ได้ทุนรัฐบาลขึ้นนะอาจารย์
โอ้แสน 900,000 เลย
ถือกับท้ายรู้อ้างงูแล้วถือว่าตื่นมาเลยนอนหลับตื่นมาห้องจนไม่มีเสียง
จักหน่อย
คือไม่ แล้วก็นึกถึงคำตัวเองว่าพี่632ไปแล้วกูซื้อ 638 ไปก็น่านะ
หวยลาวอาจารย์ให้แนวทาง หวยไทยนะที่บอกว่า
แม่งก็ออกจริงๆมาเนี่ยโอ้ยถ้าซื้อ 2 ตัวก็บนล่างเลยเสียดายมากเลย
62นะยังไม่ออกใช่ไหมแกก็เลยบอกว่าลองเอา 62ไปซื้อพรุ่งนี้ประมาณนั้น
นะครับ
หรือไม่ก็ลองดูพรุ่งนี้อีกเด้อ
กี่บาทสุดท้ายผมก็เลย
ครับก็เป็นแนวทางวันพรุ่งนี้นะครับลาว
ได้พอดีได้ 900อยู่ได้ค่ากับข้าว
อืม
หลายวันอยู่นั่นน่ะ9 วันอยู่นะ วันละ100อ่ะ
แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเลขธูปยังมีอยู่ก็เลยเติมไปอีก100ซื้อเลขธูปตัวละ5 บาท
เนาะ ชอบเลขทูป
ครับ
ผมอ่ะไม่ผมซื้อแต่เลขนี้ผมไม่ได้ซื้อเลขตัวเองแล้วก็
เออเอา
ชุดรูดเราก็เด้งบนล่างเนาะเราเจาะ
พรุ่งนี้เอาพรุ่งนี้
ตรงนี้ว่ากันใหม่
ไม่แตก
เออเอาพรุ่งนี้
ใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะแอดส่ง
อืม
เราเจาะไม่แตก
ตัวเลขให้ในไลน์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวเลข
เราก็เด้งบนล่าง
ไอ้
อาจารย์บอกว่าต้องไปเสี่ยง
แม่เพิ่นเลยจะขอว่าให้อาจารย์หยุด
ราวได้เลยนะคะตัวที่ออกก็คือออกไปแต่ว่าตัวที่ยังไม่ออกก็สามารถลุ้นได้
จับทูบให้สักใบหน่อยแล้ววัน เดี๋ยวมื้ออื่นพุ่นล่ะครับ
จับทูบป่ะครับ
นะคะ
ครับ ครับ
สามารถลุ้นได้เลยนะคะท่านผู้ชม
เพิ่นจะขอจุดเพราะว่า
อ๋อ
มันเป็นวันเกิดเพิ่นวันที่ 14 กุมภา
อืม ครับ
เบอร์เกิดวันดีนะ
ก็เลยเพิ่นจะเอาเก้าอี้มาอยากได้เก้าอี้สีแดงมา
ทำบุญเลยเนาะ
14 กุมภาวันวาเลนไทน์
มาทำบุญนะครับ
สาธุน้ำเด้อคุณแม่
30 ตัว
ครับอ๋อ
ครับครับครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจัดการให้ครับ
ไปเอาบางราคาส่งมาอาจารย์มันจังถือมองนี่ไหม
อืม
ก็เลย
มันเป็นราคาสมกันนะเราก็เลือกเอาตัวดีๆนะ
อะไรเก้าอี้เหรอ
พูดถึงเก้าอี้ไง
ตาม
เพราะมันเข้ามา
คือ
ลาวบ้างก็คอมเมนต์บอก
สองงวดแล้วเนาะ
อ๋อค่ะ
เข้า
ได้นะครับผมเนาะ
วันพุธไอ้
ขอโชค
คนเล่นเป็นก็เล่นเป็นแล้วเนาะ <laughs> เล่นไม่เป็นนะครับ
วันจันทร์ก็เข้าเนาะ วันจันทร์ก็เข้าวันอังคาร
อาจารย์ก็เข้าแล้วเหลือวันศุกร์
วันพุธ
เล่นไม่เป็นดอก
ทีนี้เหลือวันศุกร์
ผมคิดว่ามัน
หวยละ
เล่นเป็นอยู่
เหลือ 62
ถ้าจะตัง
อืม
เหลือ 62 พี่น้อง
เล่นต้องซื้อถ้าเล่นนะเล่นถนัด
เหลือ 62 เอาเน้นๆเลยทีนี้
เมื่อวานได้1,520แต่เมื่อวานใครถูกอาจารย์พี่โอฟันเห็นอาจารย์น็อตเมื่อวานผมได้15,000นะ
อืม
นั่น
โอ้ลูกศิษย์ผมเนี่ยเขา
อาจารย์อ่านคอมเมนต์
ลูกศิษย์โตแฟนตัวยงบ่อาจารย์
อีกคนนึงได้เป็นแสนได้300,000 400,000 เห็นไหมพี่เขาคอมเมนต์ลง
อาจารย์ได้ เลขต่างประเทศเมื่อวานเนาะเกือบแสนนะคะ
อุตส่าห์ ไปกับปู่อาจารย์น็อตบอก
วันพุธ ที่แล้ว
แต่ไม่เอาค่ะเสียดายจังเพราะกำลังเดินทางอยู่บนรถดีใจกับอาจารย์ด้วยนะคะนะครับ
มีคนเสียดายเยอะ
พี่ปุ๋ยนะเมื่อวานมาหาผมบอกเมื่อวาน
อืม
อุ้ยนะครับเมื่อวานมาหากันบอกนะครับเนาะนี่แหละอาจารย์มองแหวหวยไทยไปซื้อ
นั่น
ยังมีเวลาวันพรุ่งนี้ครับวันพรุ่งนี้
พี่น้องอย่าลืมนะ
มืออื่น
อาจารย์บอก
มีเวลา
มีเวลาครับมืออื่นคิดว่า62เอาผมคิด
แล้ว
อืม
ว่าบ่ออกก็บ่เป็นหยังออกพูดแล้วน่ารักมากเหมือนเด็กดีใจได้ของเล่น <laughs> ถูอ้างกับไทยอ่างอยู่นะขิงเขาเรียกขิงเพื่อน
62 <laughs> พรุ่งนี้เนาะอาจารย์คิดว่า 62น่าจะมานะคะสำหรับเลขลาวพรุ่งนี้วันที่เท่าไหร่
ขิงเพื่อนทั้งกลุ่มเมื่อวาน
วันที่9เนาะ9 กุมภา
เราก็ดีใจกับอาจารย์นะคะ
ไอ้พวกนี้อยู่กับผมนั่นไม่ซื้อตามตี 4ผมจิ้มอ่ะ
สำหรับตัวเลขนะคะ
ถ้าเอา ตอน
อ่ะคลิป
อาจารย์ก็
แรกว่าจะเอา 1,000
นี้จบก่อนนะคะขอบคุณทุกท่าน
ให้เน้น
ก็
ที่ติดตามรับชมนะคะ
นะคะเน้นลาว
ถูกมาก็นี่เลยผมเล่นอย่างนี้แต่ว่าโอ๊ยเอา100
หวยละ